อันอิหยังก็บ่ได้ฝันก็คือจังออกมาสองสามงวดแล้วมันก็มัน
แปลกเลยเนาะ
แปลกแต่มันถือตั้งแต่ถือตั้งแต่หกศูนย์ศูนย์หกตั้งแต่เดือนมิถุนาพุ่นน่ะมา
อืม ครับ
มัน
ถึงแต่ตกองค์มาเนาะมือยายตกองค์เลยถามยายเด้
ตั้งแต่ตกองค์ ตกองค์อะล่ะมือตกองค์อะล่ะมันออกเก้าศูนย์เข้าเก้าศูนย์แล้วก็หกหกศูนย์มันถือเบิดได้ทั้งบนทั้งล่าง
เอออันตกองค์นี่เขาคัก
เออ เขาคัก
แล้วก็ต่อกันมาอีก
ต่อกันมาอีกก็มาออกไอ้อิหยังก็เก้าเก้าห้าสามสี่ห้าเก้าห้าเก้าสาม
ครับ
ห้าสามเก้าห้าสามเก้าห้าเก้าสาม
อืม
ก็มาถืออีกก็มาถือถือมาเรื่อยๆถือมาเรื่อยๆเออถือมานี่ล่ะงวดที่หกงวดที่หกนี่มันสิถือบ่บ่รู้
อืม อืม อาอายุล่าสุดบอกอายุ
มันมาออกอายุเบอร์อายุ
ผม
ช่วงช่วงมันตกนั่นอายุ อายุมันเกินเขาหกหกสิบสามไง
อ
บัดืนี้บัดนี้มาเรียนบัดนี้พอมันออกหกมันออกสามหกแล้วบัดนี้ก็เลยสิมาซื้อต่อกันอีก
ม
มันสิมาเต็มเดือนตุลานี่มันสิมาเต็มหกสิบสี่ไงก็เลยบอกว่าซื้อศูนย์หกสี่ก็เลยมันมาออกสี่หกหกสี่ล่ะเพิ่นมันถึงมาวันนี้งวดที่หกนี่มันสิออกหยังว่าซั่นบ่รู้
อืม วันนี้
ตาสะเม็นอยู่สามสี่มือนะสะเม็นบัดสุเดียง
คือกัน
เอ้า
ดาเพิ่นก็สิ
จักว่าเป็นอีหยัง
เลี้ยงอยู่ดอก
วันเลขเท่าไหร่ไปยาย
บ่
อืม
บ่เว้าบ่เลี้ยงเลขนี่ให้ว่าบ่
งวดนี้บ่บ่จักว่าสิซื้อตัวใดบ่รู้จักคำสิซื้อสิว่าสิมันสิออกหกหางจังใดเงินมันสิออกเลขที่บ้านแหละจังใดล่ะ
อืม
ฝันเกี่ยวบ่กับเลขบ้าน
บ่ได้ฝันเกี่ยวจักเที่ยเลยยังว่างู
มีแต่งูเห่าเลย
มีแต่งูเข้าไปซื่อๆ
งูเห่าเฮียนนี่บ้านเลขที่เท่าไหร่ยาย
บ้านเลขที่สองสองสี่
สองสองสี่หมู่สามเนาะเนาะ
หมู่สามอืม
เลขบ้านแม่น้อยถือมาหางวดซ้อนแล้ว
หาซ้อนหางวดซ้อนงวดที่หกนี่สิถือบ่ถือสิเข้าบ่เข้าบ่รู้เด้อ
อืมแต่ว่าแม่เนี่ยมักหกหาน้ำเนาะ
แต่ว่ามักหกมักหกหามักนี่ล่ะหกหาหกศูนย์นี่ล่ะ
อืมหกศูนย์น้ำ
เออ
แม่น้อยถือหกงวดซ้อนอ่าโคตรเนาะพอฟันก็ถือ
บ่ฝันก็ถือกันยังวะ
แปลกอยู่เด้มันก็ตกท่มปีดีปี มันสิมีโชคเนาะ
ก็จังซี่ล่ะผู้มีโชคเฮ็ดจังได๋ก็ถือซื้อตัวเดียว
อืม ครับผม เห็นน้ำปีได้ของสิ
ซื้อตัวเดียวก็ถือซ้ำพุ่นแล้ว
เพิ่นว่าอั่นเอ้าอันเลขบ่เลขบ่ได้ฝันเป็นหยังคือจังมาถือมันมันคือออกมันคือแม่นแท้ว่าซั่นเพิ่นว่า
เออก็แม่นนี่เหรอวะ
มันคือคิวแท้ว่าซั่นเลขบ่ได้อั่นเลขบ่ได้ฝันบ่ได้หยังว่าซั่นเพิ่นว่า
ฟัน
เอา
อืม
พวก เอฟ ซี เพิ่นว่าน่ะ
ขอบคุณค่ะแม่
ครับ
เอาเขาเอา
มันก็แปลกดีได้ไหมเฮาบ่ได้ฝันเนาะ
บ่ได้ฝันอีหลี
คือแต่ว่าตกองค์ถึงเลขมันได้เลยนะ
ตกโอ่งถือเลข แม่ไปตกอีกเนี่ยได้เขาบอก
เออ อ้าวบ่ตกเลบ่ตกวงอะไรดอก ไปสะดุดย่างไปสะดุดเงินเฮียก็ได้ดอกเนาะ
แล้วน้ำเต็มวงบ่สิปอดปอดด้วยกันแล้ว
โอ้ย
โอ้ยได้เนาะ
เอาได้ไปฉีดยาไหมเนาะตอนไปตอน
เออ
แต่ว่าเป็นจั่งใดจะเป็นตัวองค์เนาะ
ตกลง เอาสิไปตักน้ำไปตักน้ำก็เลยอั่นก็เลยกระโดดขึ้นก็เลยกระโดดขึ้น
น้ำเต็มโอ่งวัน
น้ำครึ่งครึ่งอกนี่ล่ะบ่เต็มดอก คันแม่นเต็มนี่ก็คือสิตายพุ่นล่ะ
อืม โอ้ มันเอาหัวโลกเลยเนาะแม่เนาะ
เอาหัวหัวทิ่มลงแหมหัวสักกระเทียมอันนี้ไปถือกันถือขอบโอ่งจนว่าเลือดออกเบิดนี่นะ
กระดูก อ่าปานนั้นตอนนี้นึกว่าบึ๊บลงเนาะแม่เนาะ
บ่เหลวบ่แม่นมันสุก
มาอึบเลยเนาะบัก
สุกลงเหรอ
มาอึบเก็บเลยเนาะ
มันซึบไปจังซั่นแหมไปถือข้างโอ่งพุ่นแหม
อืม ครับ มีแต่ว่างูเขาเฮี้ยนเนาะแม่เนาะ
เออ
แล้วแม่ก็มักหกห้าครับมักหกศูนย์นะครับสำหรับแม่น้อย คนดวงแห้งหกงวดซ้อนนะครับ
อืม
พอดีแม่น้อยเพิ่นมาตัดผม บ้านข้างบ้านหมอรวยนะครับก็เลยได้โอกาสขอสัมภาษณ์เพิ่นเลยนะครับ <laughs> ก็บ่แน่นะครับงวดนี้
แม่น
อาจจะมีโชค
พวกอันพวกกรุงเทพเพิ่นก็โทรมาเพิ่นก็โทรพากันโทรมาเด้งวดวังหันหกสามหกสี่น่ะ
อืม เออ เออ
พากันโทรมาก็พากันถูกนำกันนั่นล่ะวะ
โทรมาถามเอาเลยติแม่
โทรมาถามเอาเลย
อื ม
ตัวใดงวดนี้ตัวใดว่าเอาโอ๊ยบ่ได้ฝันว่าซั่นดอกซื้ออายุเจ้าของหั่นล่ะว่าซั่นดอกว่า
เออ อืม
หกสามหกสี่ล่ะซื้อเอาโลดว่าซั่นดอก เพิ่นก็เลยพากันซื้อเพิ่นก็เลยถูกอยู่กรุงเทพก็ได้
บัดนี้มันสิเป็นหก
เออ
เออ
ห้าติ
บัดนี้จักสิเป็นหกห้าหรือสิเป็นหกศูนย์ก็บ่จัก
เฮ็ดเบิ่งบ่รวย
อืม
แต่เขียน
<laughs> สิมาหกศูนย์ไปแล้วหมอเลย
มีดวงนำเลามีศีลนำเลา
<laughs> นะครับ แล้วแต่ได้อพี่น้องเด้อมักตัวใดก็จัดไปนะครับสำหรับแนวทางแม่น้อยในงวดนี้นะครับเพิ่นว่ามีงูเขาเฮี้ยนเพิ่นนะครับ บ้านเลขที่เพิ่นสองสองสี่หมู่สาม ส่วนเลขมักเพิ่นมักหกห้ากับหกศูนย์นะครับงวดนี้แม่น้อยนะครับเด้อนะครับ คนดวงเฮงหกงวดซ้อนบ่ฝันก็ถึงเลข นะครับ บ่ฝันเลยแต่แม่บัดเนี่ย
บ่บ่ฝันบ่
ตั้งแต่พุ่นมาก็ตั้งแต่ฝันอยู่
บ่บ่ฝันบ่ฝันอีหยังจักเที่ยบ่ฝันบ่เคยฝันมาเลยหลายจนหางวดหกงวดก็บ่ฝัน
อดบ่ได้ติแม่ตุ๊ อดบ่ได้ติซอยมาเลยติ
เนาะ เออแปลกเนาะ
มันบ่ฝันแต่ว่ามันหั้งมาออกเลขเพิ่นว่าเอ้า
เออ
แม่นวยเลขบ่ฝันเป็นหยังคือมาออกเลขมันคือคิวแท้ว่าซั่นเพิ่นว่า
เอองงกันเหรอผม
งงคือกันกับของก็งงคือกันว่ามัน
อืม
เอาถือว่าดวงว่าสิ้นเราขึ้นเด้อ
ออก
ดวงกำลังขึ้นสิ้นกำลังมาเนาะ
น้อยดวง
ก็ห้าศูนย์สามก็ถูกเนาะห้าศูนย์สามก็ถูกสามตัวเนาะ
เออ
พ่อใหญ่บัวยังบอกคักว่า
เออ
บ่ถือ
ถึงว่ามีดวงแล้วแม่เนาะ
ห้าศูนย์สามก็ถูก
ได้มากกับบ่ซื้อเห็นบ่
อืม
เอาคืนหนึ่งกูจังไดจังฝันนะสิ
เขาเขียนให้ ฝันทางไหน
นั่นไปเลยเลย
อืม
บ่บ่ใส่ว่าได้ฝัน
บ่ได้ฝันเล่นมาใหญ่
เออบ่ฝัน
เออแปลกดีเนาะมีหน่วยนี่
บ่ฝันซื้อมาหางวดหกงวดก็บ่ฝันซื้อแต่อันซื้อแต่อายุเจ้าของแล้วก็พ.ศ.
อืม
เกิดเจ้าของ งวดที่ว่ามันออกห้าศูนย์สามนั่นก็พศเกิดเจ้าของเนี่ย
อืม
ที่ว่าถือกัน
หกหานี่เขามักเอามักก็ซื้อไว้ยาย
หกห้านี่ก็มักซื่อๆเออ
เขาหกศูนย์เนี่ย
แต่ว่า
อืมหกศูนย์ก็มักซื้อกันนะครับ
หกศูนย์ก็มักซื่อๆ
เพราะแม่น
แต่ว่าสิบ่ได้ฝันบ่ได้หยังดอก
ครับ
ก็เลยมักอยากซื้อซื่อๆนี่ล่ะคิดคิดไปคิดอยากซื้อ
อืมก็จะซื้อ
อืม
มันเคยถูกไหม
คนเคยถือเนาะ
อืม
เพิ่นมักแนมันก็ถือคนไม่มีดวง
อืม
แม่นวยแล้วคนมีดวงช่วงนี้ดวงเรากำลังขึ้นนะครับ
เรามีดวงอยู่บ่มีสิ้น
แต่ว่าเลขบ้านเพิ่นนี่มันสองสองสี่หมู่สาม เพิ่นมักนี่หกห้ากับหกศูนย์
อันนั้นเลขรถข่อยก็ออกดีๆเลยเลขรถข่อย
ตัวใดยาย
เลขอันบ่เลขรถคันใหญ่อันงวดว่างหันที่ว่ามันออกสองหนึ่งนั่นก็แม่นมันออกแล้วเด้
อ๋อ มันก็ออกแล้วเนาะ
เออมันออกไปแล้ว
ตัวใดท่านออกยายบัดน่ะมีบ่
มันเป็น สองหนึ่งสองหนึ่งเก้าเก้าแม่เลข
โอ
ทะเบียน้รถอ่ะ
ทะเบียนรถเนาะ
อืม รถใหญ่อะ
ทะเบียนรถ
ออกดีๆเด้หันก็ได้
สองหนึ่งเก้าเก้า
เออ
อืมเดี๋ยวเก้าเก้าตัวนี้ วันนี้กันเด้อเก้าเก้า
มันบ่แน่หรอก
<laughs> อาจจะเป็น ว่าไงเลขยังวนอยู่เวียนกับเพิ่นมักออกเลขช่วงนี้
เออมันมันมันสิวนเวียนอยู่แถวนี้เลยล่ะมันสิวนออกอยู่แถวนี้เลย
เออ เกี่ยวกับรถของเนี่ย
เกี่ยวกับรถเจ้าของนี่ล่ะมันก็ออกอืม
เกี่ยวกับรถเกี่ยวกับอายุเกี่ยวกับ
ที่มันออกแตะก่อนนี่เนาะที่มันออกศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดเก้านั่นก็ถือศูนย์เจ็ดเก้าแล้วก็ออกอันนั้นออกเก้าหนึ่งเก้าศูนย์นั่นก็ถือื
ครับ อ
ถือ
ม
รถนี่แหละถือน้ำรถนี่แหละ
อืม
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์เก้าเก้าเก้าศูนย์
ว่า
ฝากจริงเด้อ
จริงแล้ว
<laughs>
<laughs> จริงแล้ว <laughs> อ่า
เพิ่นออกเพิ่นออก
ไล่ตัดผม ก็
ฮัลโหล
เพิ่นก็อัน โทรมาโทรมาบอกโทรมาถามสองเที่ยอันพวกกรุงเทพเนาะเพิ่นโทรมาถามกันโทรมาถามงวดแรกก็
ถามอยู่ ครับ
สามหกหกสามมันก็ถือ
อืม
บัดนี้โทรมาเที่ยวสองอีกอันที่ว่าหกสี่สี่หกนี่เพิ่นก็โทรมาอีกมันก็ถือเพิ่นก็ถือคือกัน
วันนี้มันโทรถามไปยังวันนี้
บ่งวดนี้เลาะๆพุ่นล่ะเลาะๆเลขสิออกมือเลขออกเล้ยล่ะเพิ่นสิโทรมาถาม
โอ พอสิ้น
บอก บอกเพิ่นไปสุดตรงๆเลยล่ะ
สิ้นที่ถือกันก็ทับปุ่นบ้างเหรอ
บอกว่า บ่ บ่ได้ฝันว่าซั่นดอกซื้อเลขเจ้าของก็เลยวาจั่งซี้เนาะ
เออ เออเดี๋ยวรถเราจะเรียกของ
เออซื้อเอาโลดถือก็บ่ถือถือก็ถือบ่ถือก็บ่ถือซั่นล่ะก็เลยวาจั่งซี้เนาะ
เออ
ผู้ใดเขาเสียเขาก็ถือผู้ใดบ่เสียก็
อืม ผมว่าถึงเนาะ
บ่ถือก็ถือ
มันคือว่าล่ะครับคนนี้มันเป็นความเชื่อไหมแม่
แม่นมันเป็นความเสียของคนคือกัน
ความเชื่อของคนนะครับคือเพิ่นเพิ่นเสียแม่เพิ่นก็ซื้อน้ำแม่สิแม่
เออ แม่น
ที่จังผมฟังเนี่ยฮะเดี๋ยวผมมักน้ำผมก็บ่ซื้อสินะ
แม่น
มันก็เลยบ่ได้
เออมันก็เลยบ่ได้
มันเป็นลักษณะความเสียไผความเสียมันนะครับเนาะ
แม่นมันเสียไผเสียมันคือว่าล่ะ
เอานะครับบ่ได้มักน้ำแม่น้อยก็ซื้อเด้อนะครับงวดนี้
เฮา เฮาก็บ่ฮู้คือกันว่ามันสิออกเนาะ
แม่น บ่มีไผฮู้เนาะแม่ว่าสิออกตัวใดเนาะ
เออตัว
แต่ว่าแม่เราก็เล่านะครับ ว่ามีงูเข้าบ้านงวดนี้เพิ่นว่าเลขบ้านเพิ่นสองสองสี่หมู่สามตัวมักเนี่ยมักหกห้ากับหกศูนย์เพิ่นว่าเลขรถเพิ่นบอกดีดีนะครับเลขทะเบียนสองหนึ่งเก้าเก้านะครับก็สิเรียกเก้าเก้าเนาะแม่เนาะ
เสียเก่าเก่า
เออเลขเก้าเก้าซั่นออกนะครับก็บ่แน่ได้งวดนี้
บ่รู้แล้ว <laughs> หาเที่ยวออก
อันนี้ก็บอกว่าถือระยะเนาะ
อยู่เฮียนแม่ยายแดง
เออ
ว่า
ก็บอกว่าถูกแล้ว
แต่ว่ามันบ่หลอดมาหลายกันเลยอันนี้
ว่าจะออกของผู้ใดเนาะออกตัวใดเนาะ ไกลมือไกลเว้นเนาะต้องว่ากันไหมเนาะแม่เนาะ
ไกลมือไกลเว้นจะค่อยว่ากันตัว
ครับผมเอาขอบคุณแม่นุ่ยหลายนะครับเด้อแบ่งปันแนวทาง
เออเดี๋ยวก็ไป มา
บ่เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับหมอรวยกะ
สระผมค่ะ
ในแนวทางก็เพิ่นพอดีเพิ่นว่าเล่นล้อบ้านหมอรวยนี่แหละ
มันมันบ่ยากหรอก
มาตัดผมนะครับย้ายมาตัดผม
สิได้สระผมนำน่ะแหม
นั่นล่ะสาวโลดเจ้าสาวโลด
เอา
คือบ่ซอยให้โลด
จักบาท
เก้าล่ะ
คือบ่ซอยให้โลดซอยแล้วก็สิได้ม้วนเลยตัว
อืม ซอยตัดโอ้มวนพร้อมพอดีแม่จักรยานก็สู่ขาดเด้อพี่น้อง <laughs> โซรุดโซย่านนี่นี่ล่ะโอ้ยลำบากสู้นะครับพอดี
ลำบากลำบากให้เราถือโลด
อ้าวให้ถึงงวดนี้ เอฟ ซี ไปพิจารณาเด้อนะครับ
เทวดาเพิ่นก็เลี้ยงตัว
พิจารณาเบิ่งจักรยานนี้แม่เราเด้อคันใหม่ก็ได้
สาธุถือเลขเด้อ
หลายๆ
แม่นวยก็ได้
ให้ถือได้หลายก็ได้สามล้อเครื่องน้อยครับเขาเจ้ารถไปยัง
อืม
ขี่ตัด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 บ่ล้มเด้อคันน้อยๆ
มีนักๆบัดนี้เอาไฟฟ้า
อ่าไฟฟ้าเลยถึงหนัก เอฟ